นี้ <coughs> มันแข็งจนหักนะครับ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง สามขีด ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ นี่ยางที่แข็งนะครับที่ออกมากดไปก็แตกนะครับ อันนี้ยางนี้นุ่มๆนะครับอ่อน อันนี้หมดสภาพแล้ว เออหักเลยเนี่ย จับหักก็หักนะครับ อืมหักเลย นี่คือใช้ไม่ได้ เป็นของรุ่นนี้นะครับ พอทีมันรั่วปุ๊บน้ำมันมันจะเข้าไปใน ช่องหัวเทียนครับ น้ำมันมันไหลเข้าตรงนี้นะครับ มันดังป๊อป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 